สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากเรื่องใช้แทรกเตอร์นะครับตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้วันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับฤกษ์งามยามดีครับ ส่งมอบรถนะครับ ที่สุมิตรนะครับ 5040D เงินสดนะครับอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้น ไปครับทดสอบรถที่นี่ 1,600 CMT ครับ เอาเฮ้ยจวดบ่ปลายางพาราครับ ยางพาราครับหุ่นฟ้าพวกนี้เลยเห็นไอ้เรา สุดเลยเราอะ
หาลงแน่สักหน่อย
<laughs> มันลงเลิกว่าแต่ลงเลิกปวดนะครับ1,600นะครับ นะ เบิ่งก่อนขี้ไทยครับ ดินมันซุ่มครับอยู่นี่ตกแห้งครับ ตกแห้งครับเมื่อคืนนี้
ลูกแม่หน่อยก็ แล้วตามนี้เลยอ่ะ ผมว่าเอาตามถึงเราพี่ โอเคกลางลงเลยครับผม
เดี๋ยวเพิ่นตั้งห้างไหมครับ สักครู่ครับสักครู่ โอ้ QC แหละขนาดใส่แมสต้องถือกินนะครับ <laughs> เสียงอาจจะบ่ค่อยชัดครับเพราะว่า ใส่หน้ากากเว้ากันครับทุกมื้อนี้ <laughs> โอ้ยมาตรฐานครับสติกเกอร์ละ600,000ครับเนี่ย โอ้600,000ครับ600,000 <laughs> ครับของแถมอีก2รถพ่วงครับ คือเก่านะครับ ต่อให้ขึ้น ครับ มันคล้องแรกก็อาจสิบ่ปานใดครับคล้องสองครับที่นี่ <laughs> ขอทางเราเว้ย โอ้ยคล่องครับแล้วคล่องเยอะนี่ ปิดเลยนะครับ หน้ากากยางโหดครับหน้ากากรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ เวทแดงครับสีแดงแรงฤทธิ์นะครับ โอ้ยมาทานเมื่อวานทรงสีเขียวครับมือนี้สีแดง วันศุกร์สีเหลืองครับ <laughs> original <laughs> สีแดงกับมาทานเบิดครับ บ่ได้ขึ้นอยู่กับสีนะครับแรง <laughs> ข้องสองนะครับยังสิหู ข้องยังไม่เข้าได้ดอกครับ โอ้ลมแห้งนะครับขนาดป้ายางนะครับเบิ่งที่ละครับ อันนั้นเนี่ยปลูกหญ้าแพงโกลาครับกำลังครับมันเกิดแล้วล่ะ โอ้มาทานดีครับ โอ้จูซี่ครับจูซี่รถใหม่เนาะ เดี๋ยวตั้งพานครับตั้งพานใหม่ ครับเบิ้งครับเบิ้งห้องไทย เขาเลิกกันนะครับพานหกก็ได้ว่าดินมันซุ่มน้ำ มีหากยางพารานะครับอยู่นี่ ครับนี่ โอ้หลายไรครับเพิ่นปลูกหลายไรแห้งครับ โอ้ แนมไปยังสุดลูกหูลูกตาครับเพิ่นกรีดเบิดนะครับหลายปานนี้ ลองเบิ่งอีกนะครับจักรอบเอา <laughs> ไปด้วยเกียร์ A3 นะครับผม A3 โล3ครับนี่ สุดยอดประสันสีสมิธว่า <laughs> ว้าวแน่นอนเราครับ เป็นไงครับแรงบิดมหาศาล ไปคือเก่านะครับบ่ดับนะครับ <laughs> ทำกกยางครับ โอ้ยดังโขกๆเลย <laughs>
เอาพนาขึ้น เอาพนาขึ้น ตั้งไม้ก่อนตั้งล่ำไม้ก่อน แล้วเอาพนาขึ้น รถติดงาบแล้วนาขึ้น
เนี่ยดันเบิ่งพอมัน มาตรฐานครับ
เราพนาขึ้น เรา ตีไม่ตีไปเสริมตีแม่กำลังใจยกเลย
โอ้น้ำมันจะลงไปหันนะครับน้ำจะไหลลงไปหัน มันเป็นคลองน้ำครับ โอ้เสียงดังดีแฮง ปึ๊ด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  ครับ เอาอีกเจ้าของมึงครับ เจ้าของมึงครับ เดี๋ยวแจ้งโปรโมชั่นไปนำกันเลยนะครับโปรโมชั่น ดาวเริ่มต้นที่ 25% นะครับอุปกรณ์3ชิ้นนะครับรุ่นนี้แหละครับ 5040D นะครับ ตั้งดาวที่ 190,000 นะครับ 190,000 เอ้ย 195,000 นะครับ ซอยดาว 85,000 นะครับ ใส่เงินรับรถอยู่ 120,000 บาทนะครับรวมค่าพรบทะเบียน ส่วนงวดก็ปีละ 100,000 นะครับกับ 12,000 นะครับ 100,000 กับ 12,000 หลักร้อยเนี่ยผมบ่มั่นใจนะครับว่ามันเท่าใดนะครับ 112,000 6 ปีนะครับบ่รวมงวดย่อยนะครับ งวดย่อยก็3 เดือน 6,000 3 เดือน 6,000 3 เดือน 6,000 ปีละ 18,000 บาทนะครับ อันนี้คือกรณีการดาวนะครับหรือ แบบบ่ต้องใส่คนค้ำนะครับแบบบ่ต้องใส่คนค้ำก็ดาว 35% นะครับใส่เงินรับรถอยู่ 185,000 บาทนะครับ งวดกับปีละแสนคือเก่าครับ ปีละแสนกับ 2,000 นะครับ6 ปีคือกันนะครับเดี๋ยวเชียว 50% นะครับ 50% รับรถอยู่ 330,000 นะครับ ฟรีดอกเบี้ย2 ปีปีละ 162,000 นะครับ2 ปีนะครับบ่รวมงวดย่อยคือกันครับ บ่มีดอกนะครับตัวนี้เบิดบ่ต้องใส่คนค้ำนะครับเกิน 35% บ่ต้องใส่คนค้ำนะครับ โปรโมชั่นก็มีประมาณนี้นะครับส่วนเงินสดนะครับส่วนเงินสด สดตัวเองสดธกสนะครับก็ยังมีโปรอยู่นะครับ635,000นะโทรมาสอบถามเซลล์กาได้นะครับ เดี๋ยวใส่อุปกรณ์ช่วงที่มันคงเหลือนะครับ อุปกรณ์คือพวกใบมีดพวกอันนี้นะครับ ใส่ให้นะครับ อย่างเช่นขั้นนี้เพิ่น ซื้อเงินสดนะครับ จัดอุปกรณ์กับบ่แม่นว่าของเก่าเด้ครับของใหม่ <laughs> ของใหม่เป็นทุนเดิมนะครับที่เป็นทุนเดิมนะครับ ไปตั้งห้างใหม่แล้วครับเดี๋ยว ชมอีกจักรอบเบิ่งครับ เป็นจังไดนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับเครื่องหล่อครับ เป็นไงครับฟังเสียง ตัดปวดๆไปเลยครับหากยางครับ <laughs> ได้ยินแต่เสียงปวดๆๆนี่บ่แม่นเสียงขี้หินนะครับเสียงหากยาง หากยางพาราครับโอ้โหตกน้ำ โอ้มาทานครับใช้งามครับเอ้า10 นาทีแล้วครับคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันที่19นะครับคุณแม่นภาพรนะครับ 5040ดีกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ